ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงกับป้าพากินพาเที่ยวไทย พามาที่ บ้านดอนยอ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก มาเพื่อพามาสูบปลาที่สระเจ็ดไร่นะครับ ดูที่ว่าจะได้ปลาเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็เริ่มตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วนะครับ อันนี้เย็นวันศุกร์ก็คงจะสูบทั้งคืนแหละครับคืนนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องสูบน้ำ ครับ ก็คงจะสูบกันทั้งคืนนะครับ คืนนี้ เช้าไม่รู้จะแห้งหรือเปล่า ก็เตรียมน้ำมันไว้แล้วครับ แต่น่าจะอยู่ได้ทั้งคืน ดวงจันทร์ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ครับสำหรับน้ำนี่เราก็ปล่อยไปลงที่ ท้ายเขื่อนนายกนะครับ ไม่ใช่นายกประยุทธ์นะครับ ครับ คืนนี้สูบทั้งคืนแน่นอน นี่เดินเครื่องมาแล้ว สองชั่วโมง ลดไปประมาณ สิบเซน บ่อลึก บ่อลึกประมาณสองเมตรครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่ง ดูดน้ำมาก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงเศษๆนะครับ ตอนนี้ก็หยุดสูบแล้ว รอ คนที่เขารับซื้อมาตีอวนครับ ถ้าดูดมากกว่านี้ เดี๋ยวเขาจะก้มลงเก็บปลาแล้วเขาจะบ่นเราเอา ครับ ดูสภาพก้นบ่อ น้ำเราก็ดูดลงไปประมาณสองเมตรนะครับ นี่ครับ น้องเอ็ม เมื่อวานใครๆเขาเรียกไอเอ็มวันนี้แหละ จะเป็นเสี่ยเอ็มแล้ว เป็นทหารครับทหาร เอ็มกะได้สัก สองแสนถึงไหมปีนี้
น่าจะถึง
ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นัดเขาไว้ นัดเขาไว้กี่โมง
เจ็ดโมง
ครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ว่าจะเป็นเสี่ยเอ็มหรือไอเอ็มเหมือนเดิม <laughs> ครับ ครับตอนนี้ทีมงานกระจังกุ้งสดก็ได้มาถึงที่บ่อปลาแล้วนะครับ มากันโอ้ หลายคันเลยครับ เจ็ดแปดคันได้ ครับตอนนี้ทีมงานกระจังกุ้งสดก็กำลังกางอวนอยู่ครับ เริ่มเริ่มเอาลง บ่อกันแล้วครับ ทีมงานประมาณประมาณยี่สิบกว่าชีวิตได้ ครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้สักกี่ตัน ตอนนี้ก็เริ่มจะเอาอวนลงสาวลงน้ำครับ เดี๋ยวพอเขาลงเสร็จ เราก็ เดินเครื่องสูบน้ำต่อที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของบ่อ ครับตอนนี้ก็เริ่มกางอวนแล้วนะครับ เริ่มตีตีน้ำไล่ปลา ครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มลากอวนแล้วนะครับ ครับตอนนี้เขาก็ค่อยๆลากมาเรื่อยๆแล้วครับ กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดท่าน ตอนนี้ก็มาได้ หนึ่ง หนึ่งในสี่บ่อแล้วครับ ครับตอนนี้ก็มาครึ่งบ่อแล้วครับ นี่เราก็มีปลานิลปลาในปลายี่สกปลาขาวปลาตะเพียน หลายปลาครับแต่ละปลา แต่ว่าปลาดุกกับปลาช่อน เราไม่ได้ขายเขานะครับปลาดุกปลาช่อนปลาสลิด ที่เขาลากเอาแต่พวกปลาเบญจพรรณ ตอนนี้ก็ กำลังลากครับ รอบแรกครับอวนรอบแรก ไม่ง่ายเลยนะครับ วิธีการทำจริงๆ กว่าจะตีอวนเข้าฝั่งได้นี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ต้องมีเทคนิค ต้องทั้งหัวเรือหยุด ตรงกลางมา แต่รู้สึกว่าตอนนี้ปลาจะโดดออกจากอวนเยอะแยะแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ นี่แค่เที่ยวแรก ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะลากกันกี่เที่ยวครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะเสร็จสิ้นการตีอวนแล้วนะครับ เห็นเขาจะยก แล้วก็จะล้อมอวนมาให้แคบมั้งครับ ครับดูครับ ปลาเลี้ยงสิบเดือนครับ สิบเดือนก็เอาขึ้น ตัวหนึ่งก็น่าจะประมาณเกือบเกือบโลได้นะครับ ปลาเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับ ให้เป็นผักเก็บผักมาจากตลาดไทยครับ เดี๋ยวค่อยมารอดูตอนที่เขาเอาขึ้นกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะตักแล้วครับ กำลังดันปลาเข้ามา ให้ได้ให้ขึ้นรถได้คันหนึ่งก่อนครับครับ ตอนนี้ก็เริ่มตักแล้วครับ ตักเอาขึ้นไปแล้วก็คัดครับ แล้วเขาก็มีคนคัดปลาครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเอาปลาขึ้นรถครับลูกพี่ ลูกพี่ รถ รถหนึ่งนี่ไปได้ประมาณกี่ตันนะ
ถามนะครับ
ฮะ สามตัน โอ้โห ลูกพี่อายกล้อง <laughs> สามตัน อ๋อ ครับ เผาเดิมด้วยครับ ดู กล้าวัดไหม ไม่ใช่เผาลอยด้วย เอาไปลงไหนเนี่ยลูกพี่
เร็วครับ
เอาไปแปดริ้วครับ ไปแบบสดๆเลยนะครับ
เราสองปากพอมา ไหลไปยาวง่ายกว่าเนี่ยจริงๆไหลไปยาวง่าย ยาวเยอะ ไหลไปยาว
ตอนนี้ก็เอาขึ้นเรื่อยๆคัดแยกปลาแล้วก็เอาขึ้นรถ คันแรก ส่วนเจ้าเอ็มก็จดอย่างเดียวว่าได้กี่โล นี่ครับคนซื้อ
อ้าวเฮ้ยโหลโดนปลดแล้วเหรอไอ้สัส มองอยู่นานแล้ว ไอ้เหี้ยโยนสวิงไม่ได้ รอบหน้าเดี๋ยวพี่ปล่อยปลาคาร์ฟไปด้วยนะ
มาเดี๋ยวก็อยู่ตัวเฮ้ยเดี๋ยวมาอยู่
เฮ้ย
ตัดไปก่อนเดี๋ยวก็รู้
แรกก็ เดินทางออกแล้วครับ ครับตอนนี้คันที่สองก็เข้ามาเทียบ คันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสี่ตัน อ๋อบอกหกตันเจ็ดตันไปได้จะวิ่งได้เปล่าไม่รู้ครับ นี่เพิ่งลาก เที่ยวแรกดึงมาแค่ครึ่งอวนนะครับ ก็วันนี้คงอีกทั้งวันครึ่งวันนะครับกว่าจะหมดบ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงกับป้าพากินพาเที่ยวไทยก็ขอ จบคลิปด้วยเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับลุงกับป้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับไว้ไว้ดูตอนล้างบ่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ